วันนี้ได้มะกรูดมานะคะ50ลูกจากเพื่อนส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เขามาปอกผิวออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผิวเนี่ยมาแช่ในน้ำส้มสายชูสักหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็เอาพอพรุ่งนี้เนี่ยเราก็มาใส่ป๊อกกี้นะคะ น้ำส้ม ครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งเราก็มาฉีดแทนแอลกอฮอล์ได้เลยนะคะ อันนี้มันไม่เป็นอันตรายต่อผิวด้วยแล้วก็ปลอดภัยฉีดโดนอาหารก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเอา น้ำที่เหลือเนี่ย ที่เป็นลูกๆที่เราปอกผิวเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำมาคั้นแล้วก็ เอาไว้ทาน ผสมน้ำผึ้งเอาไว้ทานตอนเช้านะคะ เพื่อนๆลองทำดูได้นะคะ นี่นะคะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะแช่ฟิตไว้เอาไว้ทำน้ำพริก เอาไว้ตำน้ำพริกแกงนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะซื้อน้ำส้มมาแกลลอนหนึ่งแล้วเทน้ำออกเทน้ำส้มออกไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ก็เกือบเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วค่อยมาใส่ป๊อกกี้ฉีดนะคะ น้ำมะกรูดนะคะที่เรา หมักมาแล้วหนึ่งคืนนะคะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ป๊อกกี้นะคะ ใส่ป๊อกกี้ธรรมดาเนี่ยค่ะป๊อกกี้ หอมมากเลยนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรา จะใส่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะใส่น้ำแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ สีสวยงามไม่เป็นอันตราย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ฉีดได้เลยนะคะ ฉีดขึ้นไปในอากาศได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตราย อันนี้ซื้อมาใหม่ ยังไม่ได้ทดลองเนี่ยฉีดไปในอากาศได้เลย ลองทำดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะทำง่ายๆ <coughs> ทำง่ายๆนะคะ แล้วไม่เป็นอันตรายฉีดตัวฉีดอาหารอะไรได้หมดเลยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ฉีดได้เลยนะ ในอากาศมันจะเป็นเพิ่มโอโซนนะคะ